ใจมันร้อน มันดีดป่ะ นี่นี่นี่ ได้ลูกกินนมเนี่ยต้องลุกไปนะนะนะ มันมีตัวไหนอยากใจยี่ห้านะ
ขายหมดยังคะเนี่ย
ยังเหลือ สองตัว
ตะกอเหรอ
ครับ
อ๋อ
นางน้อย
อย่างน้อยเหรอ
ครับ
มามามาแจ้ครับ
อืม อ่าแล้วแล้วอ่ะลุงม่อมเรียกละไปเข้าไปเข้าไป อันนี้เบอร์ลุงม่อมนะคะเออ
เอา
เชือกพันไปหลายรอบแล้ว
ไปไปไป ต้องเข้าไปด้วยเหรอลุง
ไม่ต้องเข้ายืนงี้ก็ได้พินไม่น่านู่นเลย
เออ ไปทางนู้นก็ได้ดอกมั้ง
เอาแค่นี้ก็ได้เอา
อ่ะ
เอาแค่นี้ก็พอแล้วเอา
อ่ะ เออแค่นี้ดูดูหน้าเขาดิ
เอาเอา นี่นี่
อ่าลุงจะเสนอตัวไหนคะเนี่ย
หมดนั่นเลยหมดนั่นเลยนะช่วงนั้นเลย
อ่าหมดเลยหมดเลยตะกอหมดเลยเหรอ
กอหมดเลย
กอหมดเลย เท่าตัวเท่ากันหมดเลยนะคะ
ตัวเท่าหมดเลยสิบตัว
เออสิบตัว
มีตัวยิบสาม
เออ
อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ไม่ใช่นะ
เออ นี่ไม่ใช่ นี่มันตัวมันใหญ่ไป
อ่า
ไอตัวเนี้ย ไอตัวรุ่นรุ่นเนี่ย
อ่าแม่นหมดเลย
เออ ตัวรุ่นรุ่นกี่ตัวคะเนี่ยสิบตัว
สิบตัวครับ
อ่าสิบตัวเลยวันเนี้ยเนี่ยเห็นไหมอ่ะอ่ะ สิบตัวเลย เนี่ยพวกนี้พวกนี้นะคะ
ครับ
อ่า เป็นตะกอหมดเลยควายตะกอควายวัยรุ่นนะคะ
ครับไอ้รุ่นหน่วยแม่นุ่นแม่นหมดเลย
อ่า
เดี๋ยว
ลุงให้ราคาเท่าไหร่
หมื่นสองตัวละหมื่นสอง
หมื่นสองตัวละหมื่นสอง ตัวแยกเหรอ แยกเหรอหมื่นสองหรือว่ายก
ไม่แยกแล้วตีรวมแล้วคุยกันได้
อ๋อเออคุยกันได้นะ
ครับ
อ่าหมื่นสองนี่คือถ้าคือจะซื้อเยอะก็คือคุยได้นะกับลุงม่อม
ครับ
อ่า จะเอาลดลดเยอะลดน้อยลดอะไรก็ว่าไปเนาะ
คุยกันได้ ครับ
อืมของลุงของลุงมีส่งส่งฟรีไหมคะเนี่ย
ไกลๆกับสองปีราชมีไม่ไกลเกินเหตุ
อืม รัศมี รัศมีไม่ไกลเนาะรัศมีไม่ไกลของลุงประมาณไหนห้าสิบโลป่ะคะ
ห้าสิบโล
ประมาณห้าสิบโลเนาะ เมื่อก่อนนี่ยังมีอะไรโขไทยพิษโลกอะไรนะอ๋อ
เราครับครับส่งได้ครับ
ประมาณนี้ ประมาณนี้ส่งฟรีเนาะ
ครับ
อ่า ประมาณโขไทยพิษโลกอ่ะไม่ใช่ดิอุดิตเนาะ
ครับ
อุดิตพิษโลกนะคะ อ่า ของลุงก็มีส่งนะคะ มีส่งฟรี นะคะ ราคาหมื่นสองนะคะ
ครับ
อ่าหมื่นสองราคาต่อรองได้
ครับ
หรือจะยกนะยกเซตยกยกอะไรก็อ่าเข้ามาคุยเลยนะคะ
โทรก็คุยกันนะ
อ่า ของลุงวันนี้มีเยอะอยู่นะคะมีเยอะเยอะมากมาย
ครับ
ไม่ได้เข้าไปนะคะ ไม่ได้เข้าไป อันนั้นก็เป็นควายรุ่นควายตะกอนะคะ ตัวละหมื่นสองนะคะ
เข้ากันเลย
อ่า สนใจโทรมาหาลุงม่อมได้เลยนะคะ เบอร์โทรค่ะ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
หนึ่งเก้าเก้าห้า
อ่าหนึ่งเก้าเก้าห้า
แปดหกห้า
แปดหกห้า
ครับลุงม่อมครับ
ลุงม่อมนะคะลุงม่อมจ้ะอ่า ลุงม่อมหมดหรือยังคะเนี่ย
ยังครับ
อ่า มีตัวไหนอีก
ตัวนี้ก็ ตัวนี้มันขายก็ได้มองได้แต่ขายมันช่างมันต้องขายมันนี้
เออตัวไอจะถ่ายตัวไหนอยากถ่ายตัวไหน
เอาแค่นั้นละแค่นั้นละ
เอาแค่ตะกอนะคะเอาแค่ตะกอเนาะ
ครับ
วันนี้ก็ของลุงมีแค่ตะกอนะคะโอเค
ครับ
ขอบคุณลุงม่อมค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่นี่มีสี่ตัว
อ่า นี่
เอาแค่ทีละตัวสองตัวเลย
ตัวต้องหนามด้วย
อ่าบรรยากาศในการขายนะคะ ก็ลูกค้าก็เข้ามาดูเยอะนะคะ ควายลุงม่อมนะ อ่า นี่ค่ะคอกลุงม่อมนะคะ อ่า สนใจก็โทรมาหาลุงม่อมได้เลยนะคะ ลุงม่อมนาอินนะ จ้ะ
ไม้มันบัง
จ้ะเรามาดูควาย อ่า ควายนางน้อย ควายนางน้อยของคุณสุชาตินะคะ อ่า เป็นนางน้อยเนาะ เนี่ยค่ะ นางน้อยสูงประมาณร้อยสิบบวกนะ สิบเท่าไหร่แล้วเนี่ยเออ สิบบวกเยอะอยู่นะคะ กี่ปีคะเนี่ย อายุเขาปีปีนิดนิดเนาะ
ปีกว่าครับ
ประมาณปีนิดนิดเนาะนางน้อยนะ เอออ้วนท้วนสมบูรณ์ดีนะคะ นางน้อย นางน้อยให้มาเท่าไหร่คะเนี่ยราคา
หมื่นหกครับ
หมื่นหกราคา อ่า เป็นราคาร้องไหมคะเนี่ย
ครับลดได้อีกนิด
ลดอีกนิดนึงนะคะลดอีกนิดนึงนะคะของคุณสุชาติ อ่าลดให้นิดนึงนะคะ อ่า มีมีส่งไหมมีส่งฟรีส่งอะไรมีไหมนี่หรือ
ครับใกล้ๆก็ส่งฟรีแล้วครับ
ใกล้ของคุณประมาณไหนสิบโล
ในในใน
หรือห้ากิโล
นี่แหละครับ
<laughs> ในนี้เหรอ
ครับ
ประมาณโซนนี้นะ
ครับ
เราก็ไม่รู้ว่าใกล้ประมาณไหนนะคะ
เออ
ก็ต้องคุยดูเนาะ
ครับ
อ่า คุยดูว่าประมาณไหนนะคะ อ่า ใครสนใจควายนางน้อยนะคะ โทรมาหาคุณสุชาติได้เลยนะคะ อ่า ขอเบอร์คุณสุชาติค่ะ
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ด
อ่า หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดนะคะ คุณสุชาตินะ โทรมาหาคุณสุชาติได้เลยค่ะ วันนี้มากี่ตัวคะเนี่ย
โอ้มาเยอะอยู่ครับ
เท่าไหร่
ขายหมดแล้ว
หมดแล้ว
ครับ
เป็นอะไรที่ขายดีมากเลยนะคุณสุชาติอ่า
ครับเพราะว่าเอาเอามาถูก
เอามาถูกเนาะอืม
ครับ ก็ต้องขายถูก
จ้ะอันนี้ก็ตัวสุดท้ายแล้วหมดแล้วหมดเลยนะคะ
ครับ
หมดแล้วหมดเลยเจอกัน อ่า เสาร์หน้า
ครับ
อืม นะคะ ก็ของคุณอ่าของคุณสุชาตินะคะ ใครสนใจ อ่า ควายคุณสุชาติโทรมาหาแกได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอรับประกันไว้นะ โอ้ยนั่นมันต่ออยู่ ไอ้นั่นมันต่ออยู่
วันนี้ควายเยอะนะคะ ควายเยอะ คนซื้อก็เยอะค่ะ คนซื้อก็เยอะ คึกคักนะคะ คึกคักมาอ่ะได้สองอาทิตย์แล้วนะคะ ตลาดนาอินคึกคักมาได้สองอาทิตย์แล้วนะคะ อืมอืม
เดี๋ยวเขาเปลี่ยนไอ้นี่เขาก็ยิ่งคึกคื้นกว่านี้อีก
เปลี่ยนอะไรอ่ะ
เปลี่ยนนายกไง
อ๋อ เปลี่ยนนายกเปลี่ยนเปลี่ยนรัฐเปลี่ยนรัฐบาลเปลี่ยนรัฐบาลใหม่
เปลี่ยนรัฐมนตรีใหม่เปลี่ยนอะไรต่างๆอ่า
หนักยิ่งก็เก่า
อ่าพอพอเริ่มรู้ว่า
อ่า หนักยิ่งแล้ว
ก็ลงทุนไปเยอะก็ต้องเอาพื้นที่ก่อน
อะไรนะรัฐบาลใหม่จะมาแล้วราคาก็ตลาดก็
อ่า
ราคาก็ขยับขึ้นน้อย
คึกคักกัน เออตลาดคึกคัก
ขยับขึ้นใช่ใช่พวกนี้เขาเขาเขาเรียกว่าเขา
ใช่ใช่
ไม่ห่วง
เป็นพวกเศรษฐกิจพวกเนี้ย
เออ นั่นแหละ วันนี้อ่า
เขารู้จัก
ควายเยอะนะคะควายเยอะมากเลย
รู้จักเงินรู้จักอะไร
เนี่ย คนซื้อก็ยังซื้ออยู่นะจะเที่ยงอยู่แล้วก็ยังซื้ออยู่เลยนะ น่าค่ะ โอ้ดูดิเยอะมากค่ะ เยอะมาก เนี่ยค่ะ อ่า เยอะมาก ควายแม่ลูกไม่ค่อย ไม่ค่อยมีนะคะงวดนี้ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ แต่ว่าจะเป็นแบบตัวผู้เยอะ ตะกอเยอะ นะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปดู ไปดูไปดูของคุณนุหน่อยวันนี้ อ่า มุมนี้ก็เยอะ ของคุณนุหมดยังคะเนี่ย
ยังครับเพิ่งขายได้สองตัว
เอามากี่ตัวคะ
มาสิบสี่ครับ
สิบสี่ตัว เพิ่งขายได้สองตัวเนาะ โอ้
มาสายครับวันเนี้ย
มาสาย อ่ามาสายหน่อย เขาซื้อไปหมดแล้ว
เขาซื้อกันหมดแล้ว
เขาซื้อตั้งแต่เช้าแล้ว อืม อ่า ของคุณนุมีอะไรแต่มีแต่ตะกอเหรอหรือยังไง
ครับมีแต่ตัวเล็ก
มีแต่ตัวเล็กตัวผู้เล็กใช่ไหม
ครับผม
อืม
ส้นกันงั้นน่ะ
อ่า ตัวผู้เล็ก อ่า วันนี้นะเป็นอ่าควายตัวผู้เล็กเยอะนะวันนี้ เนี่ยค่ะ อันนี้ของคุณนุนะคะ ใครอยากให้ดูตัวไหนนะคะ ดูแบบไหนก็ แจ้งด้วยนะคะ หญิงน้อยจะได้ไปถ่ายให้นะคะ อ่า หญิงน้อยไม่รู้ว่า <laughs> จะดูแบบไหนกันนะคะ เยอะแยะมากมายเลย อืมควายน้อยทั้งนั้นเลย
กี่ตัวแล้ว โอ้ยขายควายได้สี่ตัวขายให้สอทอละมันนั่งแค่นั่งขอดจากกระเซ้าอ่ะ
ทำไม
ไอ้รุ่นในตัวซื้อตัวสี่พันห้าพันนั่นแหละ ตัวหกพัน
กำลังร้อยเชือกอยู่เลยอะ
คล่องคอ
เออ เชือกคล้องคอ
วน
วนอ่า
อืม ดันขึ้นไป
ตัวนี้ร้อยเชือกให้ใหม่
ครับ
อืม
ต้องหัวไว
ฮะ
ต้องหัวไว
ต้องหัวไวใช่ไหม
เพราะว่าไฟมันดิ้น
มัน แกก็ว่าแกไม่เคยทำเนาะ
เหรอ
อืม แกทำแต่วัว
อันนี้เชือกเส้นเดียวเลยเหรอ
ครับเชือกเส้นเดียว
สุดยอดมาก
เส้นเดียวม้วนไปม้วน
แต่ไม่เคยใส่ไอ้ตัวเนี้ยครับ
อ๋อไอ้เหลืองๆเนี่ยนะ
ครับผม
อืม
สายคอแล้วก็สายไอเนี้ยมันแยกกัน
ไอ้บ้านนะเอาออกปั๊บ
อืม เขาใส่มาเราออกบดอืม
มันทำให้ดึงกระหมกเป็นนั่น
เป็น เนี่ยค่ะ ทุกคนวันนี้ก็ตลาดคึกคักมากมายนะคะ คนก็เยอะแยะเลย เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามชมนะคะ ตอนนี้นะคะอ่ะควายก็กำลังจะออกนะคะอ่ะรอออกรอเที่ยงนะคะรอเที่ยงรอบ่ายโมงนะ อ่า เนี่ยค่ะ เตรียมตัวรอออกกัน เนี่ยก็ร้านอาหาร ร้านอาหารมีอยู่ร้านเดียวนะคะ แล้วก็จะมีร้านเชือกนะ ร้านเชือกน่าจะมีอยู่ มีอยู่สองร้านมั้ง เจ๊สวัสดีค่ะ เจ๊สวัสดีค่ะ <laughs> อ่า เนี่ยร้านเชือกเจ๊ ร้านเชือกเจ๊คนสวย อ่า นาอินมีกี่ร้านคะเนี่ย
สองร้าน
มีสองร้านเนาะ
นี่ก็ร้าน
โอ้ร้านนี้กับร้านนู้นนะเออนี่ร้านของเจ๊ก็อยู่หน้าหน้าหน่อย อืม
เดี๋ยวผมไปขอไปเลี้ยงดูหน่อย ได้โอเค เลี้ยงไม่ได้ก็
ที่มาอ่านาอินนะคะขาดเหลืออะไร อุปกรณ์วัวควาย อุปกรณ์ควายนะคะ มีหมดเลย เนี่ยอุปกรณ์ควายมีหมดเลยนะคะ แวะเข้ามาดูได้นะคะ ที่นาอินนะ เนี่ยค่ะ อุปกรณ์ควาย เนี่ยค่ะเขาจะมีเสื้อสวยๆด้วย เสื้อสวยๆทั้งนั้นเลย
ชอบลายสีแดง
อ่า
ชอบลายสีเหลือง
เอ้ยชอบหมดเออ สวย ชอบเสื้อลายอืม
ก็จะสวย
ลายสก๊อตสวย สวย สีเหลืองก็สวยค่ะเจ๊นะ
เร็วเลย
เออเด่น เนี่ยเด่นหมดสวยเออเนี่ยค่ะ ใครที่มาก็เห็นสวยๆก็มาดูมาชมได้เลยนะคะ
คนมา มาดูวัวไม่ได้ได้เสื้อไป
<laughs> ต้องซื้อด้วยเหรอ
ซุ้มหมอก
แวะมาดูมาชมมาซื้อด้วยนะคะ อ่าสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เออ อยู่ที่ตลาดนาอินนะ
อะไรชื่ออะไร
อืม
ถ้าเบอร์เล็กก็สองร้อย เบอร์เล็กอะ
นะคะอ่า
เบอร์ห้าสิบจะสองร้อยห้าสิบถ้าตัวน้อยสองร้อย
เนี่ยเจ๊ก็ใส่อยู่นะก็สวยอยู่นะเออ
นี่สองร้อยยี่สิบตัวนี้ก็สวยเนาะ
คนนี้ก็สวยใช่ต้องขับสีผิว นะเราไปดู ไปดูข้างหน้ากันนะคะ วันนี้วันนี้มากี่ตัวคะเนี่ย
มาตัวเดียว
หมดแล้วใช่ไหมคะ หมดแล้วควายผู้หมวดแกนะคะ อ่า
ตั้งสติกันสักหน่อยนะ
เป็นไงบ้างคะได้กี่ตัวคะเนี่ย
ได้ ห้าหกตัวจ้ะ
ได้ห้าหกตัวเนาะอืมเป็นลูกค้ามามานาอินบ่อยไหมคะเนี่ย
ค่ะ ก็มาแทบทุกนัดเลย
อ๋อแทบทุกนัด ซื้อซื้อไปซื้อไปเลี้ยงด้วย
ซื้อเข้าโรงเชือดอะจ้ะ
ซื้อเข้าโรงเชือด
ต้องทำใจหน่อย
ทำใจหน่อยเนาะอืมมันก็ตามธรรมดาธรรมชาติอะเนาะเนาะไม่ว่ากัน
ขายน้อย
นะก็เป็นลูกค้าที่อ่ามามามาซื้อที่ตลาดนาอินทุกอาทิตย์เลย ทุกเสาร์เลยเนาะอ่าเสาร์นี้ได้กี่ตัวนะ
ไปคนละสองตัวสามตัว
สองตัวสามตัวเอง แล้วเอ่อเสาร์ที่แล้วได้เยอะไหมคะเนี่ย
ที่แล้ว ได้กี่ตัว
อืมมาสองตัว
ได้
ซื้อ
<laughs> เดินรอบเนี่ย
เอาแค่พอเอาแค่พอ
ซื้อไปเยอะก็เหนื่อย
เอาแค่นั้น เหรอ มันเหนื่อยยังไงอะคะหมายถึง
ก็เหนื่อยเลี้ยงหาหญ้าหาอะไรให้กิน
อ๋อ เราเลี้ยงเพื่อที่จะอ่าเข้าโรงเชือดไปขุนเขาหน่อยอืมอ่ะแล้วเวลาเขาเราขุนเนี่ยเราต้องซื้อควายประเภทไหนคะเนี่ยควายโครงเหรอ
ก็ ก็ดูเนื้อเนื้อติดเนื้อ
เออติดเนื้อบ้างเนาะโครงมากก็ไม่ไหว
ไม่ไหว
อืมหาไม่มีหญ้าเนาะอืม
ต้องเอาติดเนื้อไป
เนื้อก็ติดเนื้อไป ควายโกงมันก็เป็นเศษวะ
อืม เลอเป็นเศษใช่ไหมไม่ไหวอ่ะ
เป็นเนื้อเศษ
อืมไม่ไหว
เศษแล้วก็
เอาติดเนื้อไปเลย
ติดเนื้อบ้างก็ดีเนาะอืม แล้วติดเนื้อนี่มันจะอยู่ราคาประมาณแค่ไหนคะเนี่ย
ก็แล้วแต่ที่เราซื้อได้จ้ะ
อ๋อเขาขายให้เราได้ด้วย เราก็ซื้อได้ด้วย ก็อยู่กลางๆกันเนาะอ่า เป็นลูกค้านาอินประจำนะคะ อ่านี่แหละอืมมาซื้อประจำเลย
ควายก็แล้วแต่ควายรุ่นบ้างควายแม่ควายบ้าง
อืมก็แล้วแต่ที่เราจะพอดูว่าราคามันจะไปได้
จ้ะ
เนาะอืมก็มาประจำนะคะ มาประจำอืม เห็นหนูไหมคะเนี่ยมาทุกๆเห็นอยู่เหรอ
นะ เห็นอยู่เห็นว่าเห็นว่าไลฟ์สดอยู่
เห็นอยู่ละ ฮะ ก็ดูในช่องอ่ะใน YouTube อ่ะ ก็จะเห็น
จ้ะจ้ะ
เนี่ยวันเนี้ยถ่ายคุณแล้วเนี่ย คุณดูเลยเนี่ยในช่องน่ะคุณจะเห็นคุณนะเนี่ย <laughs> มากันเนี่ย
ขายที่เรา
รถกันไหนมากันเนี่ย อ๋อ อยู่ข้างในโอ้โห
ที่เขาไม่ให้เขาขายจริงจริงเราไม่ขายมันกันเอง้
ไอเรา โอ เอามาเองหรือว่ายังไงคะเนี่ยเอา
เอามาเอง
ตัวไหนตัวพูดก็สอนนะ
มาเองซื้อแล้วก็เอาใส่รถขึ้นไปเองเนาะ
เท่าไรเอาเลยเท่าไรน่ะอย่าไปล่องไปขางเลยแม่คนมาค้างเนี่ยเขาก็
อืม จ้าจ้าจ้าโอเคขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ
จะ ก็เป็นลูกค้านาอินนะคะ ทุกคน
ไม่ได้แล้ว
ค้าที่นาอินนะคะ มาประจำเลยก็มาซื้อควายซื้อไปเลี้ยง ซื้อไปขุนแล้วแต่เขาจะจับแบบไหนนะคะ ซื้อไปก็ อ่าได้เวลาที่เขาจะขายเขาก็ขายนะคะ แต่เขาก็มาซื้อทุกอาทิตย์เลย <laughs> นะคะอ่าขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามชมนะคะอ่าหญิงน้อยก็ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงนะคะสำหรับนาอินนาอินวันนี้คนเยอะนะคะ คนเยอะมาก อ่าพ่อค้าบอกว่าสองอาทิตย์แล้วนะคะที่ขายดีนะคะ ก็ ก็ดีใจกับเขาด้วยนะคะ ดีใจกับเขาด้วยขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับหญิงน้อยนะคะ วันนี้หญิงน้อยไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย